สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันศุกร์กลับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านดวงการงานแล้วก็การเงินของคนวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนนะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วก็จะไม่พูดเยอะแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันที่ไพ่การงานก่อนเหมือนเดิมเลย เราขอดูการงาน คนวันศุกร์ เดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้าง หนึ่งเหรียญ แปดถ้วย สิบ ดาบ สามเหรียญ เด็ก เหรียญ Hermit เมื่อกี้ไพ่ติดกันนะคะพี่หมอหยิบไพ่บนนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นแวบๆว่าไม่ใช่ Hermit แต่จริงๆก็คือ ต้องการเปิดใบบนเนาะ ควีนไม้ค่ะ สี่ไม้ ควีนเหรียญ แล้วก็เด็กดาบ จริงๆอะนะ มองว่ามันมีอะไรดีๆเยอะมากเลย แต่ว่าทุกคนจะสังเกตเห็นไพ่อ่ะ แปดถ้วย แล้วก็สิบดาบ ทุกคนอะกลัว กลัวทุกคนกำลังกังวลกับไพ่สองใบนี้ รวมถึงไพ่เด็กดาบด้วย ถ้าใครพอจะเข้าใจความหมายไพ่อะเนาะ แต่ก็สไตล์พี่หมอนะคะ ถ้าทุกคนฟังกันมาบ่อยๆแล้วอะจะรู้ว่า อ่า ใช่ค่ะ ไพ่ทุกใบดี มีด้านดีแล้วก็มีด้านลบนะ แต่ในตรงนี้สังเกตไหมเราว่ามีไพ่พลังงานบวกขึ้นอยู่ตั้งแปดใบ จากสิบใบนะ ขึ้นอยู่ตั้งแปดใบ ต่อให้เราเจออุปสรรคบ้าง เจอปัญหาบ้างนะ เจอความ เขาเรียกว่าขุ่นเคืองใจอะไรในเดือนพฤศจิกาก็ตามเนี่ย จะบอกว่า ถ้าเราปล่อยวางนะ อันนี้ keyword เลย เพราะว่าสำหรับพี่หมอมองว่าไพ่สิบดาบในที่นี้ค่ะ ต่อให้คุณเจอกับปัญหาอะไร เจอกับอุปสรรคอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนกับ timing ของ ของเดือนนี้ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะมานั่งแก้มันอ่ะ อืม ปล่อยมันไปนะ ปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็รับ รับเรื่องราวดีๆดีกว่า ตรงหน้านี่เต็มไปหมดเลยนะ กับอีกหนึ่ง keyword ไหนๆก็พูดเรื่องอุปสรรคปัญหาแล้วเราไปเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือความเอ่อ ความอยากเอาชนะนะความอยากเอาชนะของเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเสียเรื่องเดือนนี้นะความอยากจะเอาชนะคนก็ได้ค่ะหรือแม้กระทั่งเอาชนะตัวเองจะทำให้เราเนี่ยเสียเรื่องนะ อันนี้คือข้อเสียข้อควรระวังปัญหาและอุปสรรคที่คนวันศุกร์มีโอกาสเจอนะคะแล้วก็ ในเดือนนี้หลายๆคนนะคะ จะบอกว่ามันมีการพลาดหรือการเสียโอกาสอะไรบางอย่างรวมถึงการต้อง ยอมทิ้งอะไรบางอย่าง อืม ยอมทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเดินหน้าหรือว่าเพื่อให้งานของเราเนี่ยมันก้าวหน้า นะเพื่อให้งานของเราเนี่ยมันก้าวหน้าหรือว่ามันเดินหน้าต่อได้นะคะเราเราจำเป็นต้องยอมทิ้งอะไรบางอย่างนะในเดือนนี้ อันนี้เป็นพลังงานลบ energy ลบทั้งหมดที่เห็นในไพ่สามใบนะคะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องเรื่องราวดีๆยาวๆกันเลยดีกว่านะต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะคนวันศุกร์เนี่ยจะมีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นและไอโอกาสที่ว่าเนี่ยสร้างเงินให้เราค่อนข้างดีนะมาอ่านงานเจอเงินอีกแล้ว นะอ่านงานและเจอเงินไปพร้อมๆกันนะคะมองว่าอาจจะเป็นรายอ่าเขาเรียกว่าอาชีพเสริมนะอ่าหรือว่างานเสริมนะคะโปรเจกต์เล็กๆนะรวมถึงงานใหม่ก็ได้นะใครกำลังมองหางานใหม่ใครอยากเปลี่ยนงานนะคะก็จะมีเข้ามาแล้วก็จะมีข้อเสนอดีๆเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้ขอให้รับไว้ ขอให้รับไว้เพราะว่าพี่หมอมองว่านะไอ้ข้อเสนอที่ว่าเนี่ยทำให้เราต้องทิ้งอะไรบางอย่างด้วยเนี่ยแหละเมื่อกี้ที่บอกใน part ของอุปสรรคปัญหาค่ะเราจำเป็นต้องทิ้งอะไรบางอย่างเราจำเป็นต้องเสียอะไรบางอย่างนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราต้องมารับไอ้ข้อเสนอที่ว่าเนี่ยแหละแล้วไอ้ energy ที่บอกว่าเราเนี่ยเหมือนไม่อยากเสียเราเนี่ยเหมือนไม่อยากพลาด ไอ้ข้อไอ้โอกาสไอ้ไม่ใช่สิไอ้สิ่งที่ว่าเราต้องทิ้งอะค่ะเหมือนเราไม่ได้อยากทิ้งมัน พี่หมอจะบอกว่าทิ้งเถอะเพราะว่าอันที่เข้ามา มันดีกว่า แล้วตัวเราจะทำเสียเรื่องเนี่ยเห็นไหมมันมาพร้อมๆกันหมดเลยนะมันไปในโทนเดียวกันนะคะก็คือเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดนั่นเอง เข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นเดือนนี้มองว่าโอกาสดีๆค่ะมีเข้ามานะถ้าเราเนี่ยไม่มัวแต่ไปภาวะพะวงกับอะไรบางอย่างนะ เราจะ รับโอกาสเนี่ยเต็มที่เลยคุณรับโอกาสเนี่ยเต็มที่เลยแล้วได้ได้ความสำเร็จที่พี่หมอเห็นตามมาคือความสำเร็จนะความสำเร็จผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะผู้คนรอบข้างเนี่ย เขาเรียกว่าไงให้ความร่วมมือกับเราดีได้ไปอยู่ในทีมที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีคน ช่วยเหลือกันดีเกื้อกูลกันดีมีคนช่วย support เราค่อนข้างดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะของคนวันศุกร์ก็คือเรื่องของผู้คนเดือนนี้คือเต็มไปด้วยผู้คนดีๆรายล้อมไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงาน partner หุ้นส่วนได้หมด คือเราเจอกับคนดีคนเก่งคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะค่อนข้างจะดีแต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยคือคนอื่นเนี่ยเขาช่วยเรา support เราผลักดันเราแต่ถ้าเราไม่รับเราไม่ทำเนาะเราไม่กระตือรือร้นเนี่ยมันก็จะไม่เกิดความสำเร็จขึ้นแต่ให้พี่หมอมองจากไพ่ก็มองว่าคนวันศุกร์จะทำแหละ แต่ว่ามันติด feel เสียดายนิดนึงนะอ่ะ เราเข้าสู่โหมดพี่หมอแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะก็คือการยกตัวอย่างอ่าขอโทษค่ะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเดือนเนี้ยอ่าเราเนี่ยมีการงานที่ตัวเองคิดว่างานที่ทำอยู่เนี่ยดีอยู่ละ อ่างานที่เราทำอยู่เนี่ยดีอยู่ละเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่อยู่ๆมีโอกาสนึงเข้ามา แล้วไอ้โอกาสเนี้ย เฮ้ยมันดีเหมือนกันแต่ว่าเราแค่ไม่แน่ใจว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีหรือเปล่าก็ได้หรืออะไรก็ได้เหตุผลแค่แบบมีความหรือเสียดายของเก่าเฉยๆก็ได้ เออเสียดายอันเก่าไม่รู้จะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า ถ้าเราเนี่ยไม่มัวแต่ไปเสียดายของเก่าเนาะเราตั้งหน้าตั้งตารับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในเดือนนี้ทำมันให้เต็มที่กระตือรือร้นอยู่กับมันโฟกัสอยู่กับมันนะความสำเร็จจะเข้ามานะคะเดือนนี้เรามีข้อดีเยอะแยะเต็มไปหมดความสำเร็จความก้าวหน้าก็มานะความมั่นคงก็มาบรรยากาศในการทำงานที่ดีผู้คนที่ดีนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีก้าวเล็กๆที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เดือนนี้คือสิ่งนั้น ขอให้มองให้เห็นหาให้เจอเดือนนี้ใครที่ทำงานแล้วแบบต้องแบบ เอ่อเหมือนมีคนสอนน่ะพี่หมอไม่รู้จะจะพูดถึง part นี้ยังไงให้ทุกคนเข้าใจหรือว่ามองออกแบบทุกๆอาชีพนะคะแต่ยกตัวอย่างยังไงดีสมมุติว่าเราเนี่ยไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อเอามาใช้ในงานเราอะค่ะมองว่าเดือนนี้คุณจะมีคนสอนแล้วช่วยให้ช่วยให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นอ่าเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะถึงได้บอกว่าเดือนนี้เจอกับคนดีๆเยอะมากมายแล้วผู้คนเหล่านี้ช่วยให้เราเนี่ย ทำงานง่ายขึ้นประสบความสำเร็จง่ายขึ้นอย่ามัวแต่ไปโฟกัสอยู่แต่กับอะไรบางอย่าง มันเอากลับมาไม่ได้อะในเมื่อไม่ใช่เอามา ไม่ใช่ว่าเอากลับมาไม่ได้ด้วยค่ะแต่คือมันจำเป็นต้องไปข้างหน้า เออมันถึงเวลาแล้วเนาะมันถึงเวลาที่คนวันศุกร์ต้องเดินไปข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราไปข้างหน้าแค่นั้นเลยเราเราอย่าภาวะพะวงกับอุปสรรคปัญหานะอย่าไปภาวะพะวงแบบนั้นนะคะอ่า เดือนนี้โดดเด่นเรื่องผู้ใหญ่นะอ่าในเมื่อพูดถึงเรื่องผู้คนขอเจาะจงลงไปที่ผู้ใหญ่นิดนึงบางคนก็อย่างที่พี่หมอพูดเมื่อกี้เนี่ยค่ะมีอาจจะไปเจอกับผู้ใหญ่ที่มาสอนงานเราให้เราเก่งขึ้นหรือเขาพิจารณาเราอยู่อาจจะมาลักษณะหัวหน้าพิจารณาเราอยู่เนาะให้เราเนี่ย ขยับตำแหน่งในอนาคตหรืออะไรก็ว่าไป แต่เด่นมากๆนะคะคุณจะเจอจะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยในเดือนนี้อุปถัมภ์คุณหรือถ้าเกิดว่าบางคนบอกหนูนึกไม่ออกเลยค่ะหนูไม่มีเลยนะคนที่อายุเยอะกว่าขนาดนั้นที่จะพอจะใช้คำว่าผู้ใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปโฟกัสคำว่าเจ้านายก็ได้ค่ะหัวหน้าก็ได้ค่ะหรือว่า โฟกัสคนที่มีประสบการณ์นะประสบการณ์ในการทำงาน มากกว่าเราอ่ะอันเนี้ยจะอยู่ในหมวดไพ่ใบนี้หมดนะคะยังไงก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะแต่ว่าจะบอกว่าทุกอย่างในเดือนนี้มันก็จะไปแบบช้าๆนะคะทุกคนมันจะไม่ได้หวือหวามากนะแต่ยืนยันว่าจะประสบความสำเร็จและจะเจอโอกาสดีๆในช่วงเดือนนี้เข้ามาเยอะพอสมควรใครตกงานก็จะมีข้อเสนอดีๆเข้ามาแต่ว่าเหมือนกับว่าคนวันศุกร์จะคิดเยอะนิดนึงพิจารณาเยอะนิดนึงไอการพิจารณาพิจารณาเยอะคิดเยอะดีค่ะการจะเลือกอะไรแบบให้มันเหมาะกับตัวเองก็ดีนะแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีไพ่ที่เตือนในลักษณะว่าเราเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียเรื่องนะคะเกิดความผิดพลาดจากการตัดสินใจ อะไรบางอย่างหรือว่าการอยากไปเอาชนะอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเลยมีงานแรกเข้ามาก่อนเนาะบริษัทนี้ติดต่อมาก่อนค่อนข้างดีน่าสนใจแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารออีกบริษัทหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าดีกว่าเราอยากได้ที่นั่นมากกว่าเราก็เลยยังไม่ตอบรับที่นี่หรือเราอาจจะปฏิเสธไปเลยก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้เราพลาดนะที่ใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มาไม่ใช่ที่ใหม่ที่ที่คุณคิดเนี่ยมันอาจเข้ายังเขาเรียกว่ามันคงยังไม่ได้มาหรือว่ามันอาจไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นระวังระวังการตัดสินใจผิดพลาดนะคะอันนี้เป็นการงานนะคะของอ่าคนวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวเราไปดูการเงินกันบ้างค่ะ Emperor Queen เหรียญมาทั้งงานมาทั้งเงินเลยเนาะ ห้าถ้วย เนี่ย อันนี้มันจะไป support เรื่องการงานเมื่อกี้ได้ด้วยนะคะไพ่ห้าถ้วยเดี๋ยวพี่หมออธิบายเนาะ มันพอจะเห็นภาพชัดขึ้นมาเนี่ยโอ้ดูสิมี The Millionaire ด้วยทุกคนไม่ดียังไงก่อนการเงินเดือนเนี้ยมีสามถ้วยด้วยนะ Hangman เด็กไม้ คิงถ้วย สี่ไม้ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เดือนนี้พี่หมอมองว่าหมดไปกับเรื่องในบ้านค่ะ จบด้วยไพ่สิบเหรียญ การเงินดีค่ะทุกคน การเงินดี แต่ว่าอาจมีช่วงสะดุดบ้างในแง่ของรายรับนะ งั้นอธิบายเรื่องรายรับก่อนเลยแล้วกันนะคะ เราจะได้เห็นไพ่ใบนี้ด้วยนะ ที่มาตามมาจากเรื่องการงานนะ อ่า พี่หมอมองว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ การเงินเนี่ย เอา part รายรับ อ่า หลายๆคนเนี่ยจะมี รายรับแบบไม่จะละคือดีเลย ดีเลย มันจบด้วยไพ่สิบเหรียญด้วยซ้ำไป ไพ่เหรียญที่พี่หมออยากได้ขึ้นมาเยอะขาดแค่คิงเหรียญ ขาดแค่คิงเหรียญ แล้วก็อัศวินเหรียญที่พี่หมออยากได้ แล้วก็หนึ่งเหรียญอะ อัศวินเหรียญหนึ่งเหรียญถ้ามานะ จะมีเรื่องโชคลาภ <laughs> แต่ว่ามันไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปซีเรียส แต่มองว่า มีควีนเหรียญ มี The Millionaire ซึ่งสองใบนี้ อ่า energy คล้ายกัน ความหมายคล้ายกัน ใบนี้เป็นไพ่พิเศษของสำรับนี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าความหมายคืออะไร ก็ความหมายเหมือนควีนเหรียญ เอาแบบจำง่ายๆ ก็คือความหมายเหมือนควีนเหรียญทุกประเด็น แต่ว่าจะได้มามากกว่า สมมติว่าเรื่องเงินใช่ไหมคะ ก็จะได้เงินเยอะกว่า ควีนเหรียญเงินเยอะแล้ว อันนี้ก็จะเงินเยอะกว่า ควีนเหรียญเก่งแล้ว อันนี้ก็เก่งกว่า ควีนเหรียญประสบความสำเร็จแล้ว อันนี้ก็ประสบความสำเร็จกว่า อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นขั้นกว่าของควีนเหรียญ เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าการเงินในเดือนนี้ ถ้าพูดถึงรายรับนะ สมมติว่าตั้งแต่ต้นเดือนนะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ แต่พอถึงปลายเดือนปุ๊บ ยอดหรือว่ารายรับของเราคุณจะพอใจ คุณจะรู้สึกว่าการเงินของเราเนี่ยมันมั่นคงมาก มันประสบความสำเร็จหรือใครมีเป้าหมาย อยากให้การเงินเนี่ยทิศทางการเงินของตัวเองออกมายังไงก็ตามนะคะ ในเดือนพฤศจิกก็จะบอกว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะ มันจะได้มาตามนั้นนะคะ แล้วก็ รายรับที่พี่หมออยากจะพูดถึงประเด็นไพ่ห้าถ้วยก็คือเมื่อกี้ที่เราพูดการงานกันเนี่ยคุณอาจต้องทิ้งบางอย่างใช่ไหมทิ้งบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่าง ก็คล้ายๆกันเลยค่ะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะสูญเสียรายได้บางอย่างไป แต่ไพ่เขาบอกว่าคุณมีรายได้จากทางอื่นรออยู่ อันนี้มองว่ามาในสายงานของอ่าถ้าแบบเด่นๆเลยเนี่ยมาในสายงานของคนที่อ่า อาชีพอิสระฟรีแลนซ์เนี่ยจะเข้าทางมาก แต่ถ้าไม่ใช่คุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยบางทีก็มาแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณคาดหวังโชคลาภเนี่ยเห็นไหมโชคลาภไม่ขึ้น แต่เขาบอกว่าคุณเนี่ยมี เงินที่แบบมันอู้ฟู่อยู่แล้วมาจากการทำงานก็ได้ มาจาก เงินเก็บเงินออมการลงทุนต่างๆนานาที่คุณทำไว้ หรือว่ามาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะตัวคุณเองในการในการที่จะบริหารเงินให้เงินเนี่ยมันงอกเงย นะคะหรือบางคนก็มาลักษณะคอมมิชชั่นโบนัส ได้ ได้แน่นอนคือเดือนนี้คุณจะอาจจะรู้สึกว่าคุณเสียโอกาสการเงินตรงนี้ไปไม่ได้รายรับจากตรงนี้หรือเป็นอาชีพฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะคุณมองว่าคุณไม่ได้โปรเจกต์นี้แต่มีโปรเจกต์อื่นคุณไม่ได้ทำงานนี้แต่คุณได้ทำงานอื่นแบบนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้พี่หมอมองว่ามันค่อนข้างดีรายรับดีแล้วก็ Hanged Man เนี่ยมองว่ามันจะมาในประเด็นของ มีความ ล่าช้าบ้างเนาะในบางครั้งเนาะอย่างอย่างอ่ะอิสระฟรีแลนซ์เนี่ยแหละ บางงานเนี่ยจบไปแล้วปิด job ไปแล้วแต่ว่าเขายังไม่จ่ายอ่ะเขายังไม่จ่ายเขาเลื่อนหรือเขาดูช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยก็ทำได้แค่รอนะคะเราไม่สามารถที่จะไปเร่งรัดอะไรได้นะในบางช่วงซึ่งพี่หมอมองว่า energy นี้จะเกิดอยู่ราวๆช่วงกลางเดือนนะคะแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี มีกลับเข้ามาหาเราโอกาสดีๆกลับเข้ามาหาเราแน่นอนหรือคุณอยากได้งานอ่ะเป็นเรื่องงานก็ได้คุณอยากได้งานใหม่แต่งานใหม่มันไม่เข้านะปรากฏว่าเดี๋ยวพอพ้นช่วงกลางเดือนไปงานใหม่จะเข้าเงินก็ตามมาแบบนี้นะคะอันนี้เป็น part รายรับคือยังไงก็ปังแน่นอนส่วนโชคลาภเนี่ยพูดไปแล้วเนาะมองว่ายังไม่เด่นยังไม่เด่นนะคะทุกคนไม่มีเลยแหละ มองว่าไม่มีแต่ว่าเงินดีแน่นอน คนวันศุกร์คนวันศุกร์เดือนพฤศจิกไม่ต้องไปหวังเรื่องโชคลาภนะแต่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเงินคุณจะฟูมากๆนะคะทีนี้มาดูรายจ่ายกันบ้างรายจ่ายเดือนนี้พี่หมอมองว่า หมดไปกับเรื่องกินนะคะเรื่องกินแล้วก็เรื่องของเด็กๆลูกๆหลานๆในบ้านเรื่องคนในบ้านเนี่ยจะเสียเยอะมากๆหลายๆคนนะคนวันศุกร์ที่ขึ้นอยู่ในไพ่พี่หมอตอนนี้นะคะ เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวด้วยเป็นเหมือนเสาหลักของบ้านค่าใช้จ่ายเดือนนี้มันก็จะหมดไปกับคนในบ้านนั่นแหละเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณเองก็รู้อยู่แล้วเพอเพอไพ่ห้าถ้วยเนี่ยไม่ได้พูดถึงรายรับแต่พูดถึงรายจ่ายนะรู้สึกเสียดายไม่อยากใช้เงินกับ ตรงนี้กลัวเงินตัวเองจะหมดนู่นนี่นั่นแต่ว่าจริงๆไพ่เขาบอกว่าถึงคุณใช้ไปเนี่ยคุณก็ยังมีเงินเหลืออยู่ ประมาณนี้นะประมาณนี้ส่วน Hanged Man ก็จะมาใน part ของ เอ่อ พี่หมอกลับมองต่างนะคะถ้าเป็น Hanged Man ในเรื่องรายจ่ายอะ รู้สึกว่าหลายๆเรื่องที่เราคิดว่าเราจะใช้ในเดือนนี้เราจะเบรกไปก่อนนั่นเองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เบรกไปก่อนนั่นเองนะรอรอไว้แต่ว่าก็ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองซะส่วนใหญ่นะเช่นการซื้อความสุขให้ตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเบรกไปก่อนส่วนใหญ่จะไปหมดกับคนในบ้านก่อนเด็กๆนะคะแล้วก็ บางคนลงกับการลงทุนระยะยาว เดือนนี้คนวันศุกร์มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะที่ที่หมายถึงการซื้อบ้านอาจไปวางมีการจองบ้านวางเงินดาวบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยเป็นไปได้ในใครที่กำลังพิจารณาอยู่ทำได้ค่ะเดือนนี้มีเกณฑ์แล้วก็รีโนเวทบ้านตกแต่งต่อเติมบ้านซื้อ เข้าของเครื่องใช้เข้าบ้านเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะมากๆค่ะแต่ถามว่าจ่ายได้ไหมจ่ายได้เราเป็นทั้งควีนและเป็นทั้ง millionaire เรามีเงินอู้ฟู่แต่แต่นะแต่ เงินเราฟูก็จริงนะคะทุกคน เราก็ยังไม่รู้นะว่าเดือนหน้ามันเป็นยังไงเพราะพี่หมอมองว่า energy คนวันศุกร์ค่อนข้างเป็นเสาหลักครอบครัวเนี่ยเยอะจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในบ้านมันเยอะมากๆค่ะก็อยากให้แบบมีจังหวะที่เงินเข้าแล้วเนี่ยพยายามออมเงินหน่อยเนาะความเป็นควีนเหรียญเนี่ยเขาบ่งบอกว่าให้เราวางแผนการใช้จ่ายให้ดีด้วยบริหารเงินให้ดีด้วยคิดคำนวณให้ดีแล้วเงินจะงอกเงยนะคะประมาณนี้ สำหรับการงานแล้วก็การเงินของคนวันศุกร์ปังนะพี่หมอว่าเงินที่ดีมากเลยเงินนี่ดีมากๆนะคะถือว่าชื่นใจนะอ่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานในเรื่องการงานการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนของพวกเราชาววันศุกร์นะคะก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครฟังแล้ว ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะหรือว่าจะกดติดตามกันเอ็นดูถูกชะตาอะไรใดๆได้หมดหรือใครรู้สึกแบบ ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ฟังไปก็ชอบอีกแป๊บนึงก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบางอย่างแหละที่มันที่เรายังจูนกันไม่ได้แบบเรายังจูนกันไม่ติดนะคะพี่หมออาจจะยังมีบางอย่างที่ยังไม่ถูกจริตยังไม่ตรงใจสามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้มีหลายคอมเมนต์ที่มันช่วยให้เอามาพัฒนาตัวเองได้เยอะมากๆเลยนะคะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนนะพี่หมอรู้สึกว่าตัวเองก็ค่อยๆเปลี่ยนบางคลิปก็อาจจะวนกลับไปเหมือนช่วงแรกเพราะว่า ด้วยความมันพูดทางเดียวอ่ะมันมันก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ดีนะคะแต่ว่า ก็รู้สึก ถ้าไม่ได้ไม่ได้หลงไม่ไม่ได้คิดไปเองอย่างเงี้ยก็มองว่าก็พูดดีขึ้นนิดนึงอ่านะก็จะบอกว่ามันมาจากคอมเมนต์เหล่านั้นล่ะค่ะคอมเมนต์ที่ทั้งติ อ่าติแบบ ติแบบแรงๆจะบอกว่าไงดีอะถ้าถ้าอ่านแล้วมันรู้สึกได้อะว่าเจตนาเขาดีแต่เขาพิมพ์มาแบบ อาจจะเพราะว่าห้วนๆหรือมันเป็นภาษาเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มีประโยชน์หมดอยู่ดีนั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆนะคะส่วนใครเข้ามาฟังแล้วเนี่ยรู้สึกขุ่นๆใจไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เหตุผลแบบคำทำนายไม่ตรงใจหรือว่าวิธีการอ่านวิธีการพูดอะไรใดๆนะคะขอครับขอขอโทษแล้วกันเนาะขอโทษจะขอขมาขอโทษแล้วกันนะคะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกแบบนั้นทำให้ใครรู้สึกแบบนั้นก็ต้องขอโทษด้วยไม่ได้มีเจตนาอยากจะทำให้ใครขุ่นใจหรือว่าไม่ได้มี คือการทำช่องเนี่ยเราต้องอยากให้คนชอบเราอยู่แล้วเนาะมันไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครไม่ชอบเราหรือว่ารู้สึกขุ่นใจใดๆนะคะหากฟังแล้วไม่สบายใจต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคนยังไงก็ขอขอบคุณคนวันศุกร์ทุกคนมากๆเลยนะคะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะความรักความสัมพันธ์สุขภาพสวัสดีค่ะ